สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พี่โอ๊ตจะมาเฉลยข้อสอบ IJSO รอบ 2 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กันเลยดีกว่านะข้อนี้ใครไม่มีความรู้เคมีเนี่ยดูรู้เรื่องแน่นอนนะครับ เพราะเป็นปฏิกิริยาทั่วไปเลย แล้วก็พี่โอ๊ตมีการให้เทคนิคที่ง่ายๆในการคำนวณเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์ที่เรียนตอนม.ปลายเนี่ย แต่เด็กๆม.ต้นเนี่ยต้องมาเรียนในคอร์ส Top Tier ของพี่โอ๊ตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กันเลยดีกว่านะ เขาบอกว่านักบินอวกาศเนี่ยสามารถผลิตน้ำได้จากการหายใจนะครับ จากการให้ CO2 เนี่ยทำปฏิกิริยากับลิเธียมไฮดรอกไซด์เนอะข้อแรกมาถึงเขาบอกให้น้องเขียนสมการเคมี หรือเขียนปฏิกิริยาเคมีเนี่ยพร้อมทั้งดุลสมการนะครับเดี๋ยวเรามาดูนิดนึง เขาบอกว่ามี CO2 เนอะ ทุกคนว่า CO2 พบในไหนครับส่วนใหญ่ CO2 เนี่ยก็จะพบในน้ำอัดลมใช่ไหม มีการอัดแก๊ส CO2 ลงไปในน้ำนะครับทำให้มันกลายเป็นคาร์บอนิกนะทำให้มันที่มันมีฟองฟู่ๆออกมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเรารู้กันอยู่แล้วเนอะว่าน้ำอัดลมเนี่ยมีสมบัติความเป็นกรดนะครับ CO2 ก็เลยเป็นกรดด้วยนะCO2 เป็นกรดแล้วลิเธียมไฮดรอกไซด์นะ ถ้าเราเห็นไฮดรอกไซด์เมื่อไหร่นะครับ ให้เรารู้ไว้เลยว่าอันเนี้ยแสดงคุณสมบัติของความเป็นเบสนะน้อง ปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาแบบทั่วไปเลยก็คือกรดบวกเบสจะได้เกลือบวกน้ำนั่นเอง จดตามพี่เลยนะกรดบวกเบสนะครับ จะได้เป็นเกลือบวก น้ำนะน้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ CO2 นะสถานะเป็นแก๊สนะ บวกกับลิเธียมไฮดรอกไซด์นะ จากโจทย์เขาให้เป็น solid พี่ก็ใส่ไว้นะ พี่ก็จะได้เป็นเกลืออันนึงออกมา ซึ่งเกลือนั้นก็คือนะเป็นลิเธียมคาร์บอเนตนั่นเองนะครับ แต่พวกเราต้องระวังดีๆนะ สารประกอบไอออนิกเนี่ยนะครับ สูตรมันมีได้แค่สูตรเดียวเท่านั้นนะครับ วิธีการดูง่ายๆแบบนี้เลยนะลิเธียมอยู่หมู่1นะ หมู่1เนี่ยมันชอบบวก1นะครับ บวก1แปลว่าอะไร แปลว่ามันจ่ายทิ้งไป1อิเล็กตรอนนะครับ แล้วมันจะกลายเป็นหมู่8 หมู่8เป็นหมู่แบบ noble gas นะครับ แน่นอนทุกคนอยากได้รางวัลโนเบลถูกปะหมู่8เนี่ยเป็นหมู่ที่เป็นแก๊สเฉื่อย ทุกคนพยายามให้กลายเป็นแบบหมู่8ให้ได้ เพราะฉะนั้นหมู่1อยากกลายเป็นแบบหมู่8ต้องเอาอิเล็กตรอนของมันออกไป1ตัวนะ ตัวมันก็เลยเป็นบวก1นั่นเอง นะครับ ต่อมาคือ CO3 นะหรือคาร์บอเนตนะ ไอ้เจ้าตัวคาร์บอเนตเนี่ยมันจะโชว์ประจุ-2เสมอ CO3 เนี่ยเป็นอนุมูลกลุ่มนะครับ เดี๋ยวมาเรียนในคอร์สพี่โอ๊ตเนี่ย เดี๋ยวพี่โอ๊ตจะมีให้นะครับ ว่าอนุมูลกลุ่มที่น้องๆม.ต้นเนี่ยควรจำมีอะไรบ้างนะครับ CO3 มันจะโชว์ประจุ-2นั่นเองนะ CO3 คือ2ลบนะ หรือว่า-2นะ ให้เราทำการไขว้นะน้องนะ ไขว้-2ลงมากลายเป็น2 ส่วน1ไขว้ไปไม่มีผล เพราะมันก็คือห้อย1เรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็คือเหมือนกับอันนี้ห้อย1เนาะ จริงๆมันไม่มีผล เราไม่ต้องไขว้กลับไปนะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้เป็นนะครับ อ่ะก็เป็นลิเธียมห้อย2 CO3 2ลบนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายที่ต้องบวกก็คือน้ำนั่นเองก็คือ H2O นะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเขียนสถานะนิดนึงนะครับ แล้วก็บวกกับน้ำนะน้อง โอเคครับ ขั้นต่อมาคือการดุลสมการ วิธีการดุลสมการเนี่ยให้เราพยายามเลือกตัวที่มันแบบเป็นธาตุที่โผล่มาแค่ที่เดียว เช่นลิเธียมอย่างเงี้ยน้อง เห็นไหมมันโผล่มาแค่ที่เดียว ข้างหน้าโผล่มา1ที่ ข้างหลังก็โผล่มา1ที่เช่นกันนะครับ อย่าเลือก O นะ เห็นไหม O เนี่ย CO2 ก็มีลิเธียมไฮดรอกไซด์ก็มีลิเธียมคาร์บอเนตก็มีน้ำก็มี แบบนี้มันจะดุลไม่ออกนะครับน้องอ่ะค่าข้างหลังมีลิเธียม2ตัว ข้างหน้าก็ต้องมี2ตัวด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ใส่2ไว้อยู่หน้าลิเธียมไฮดรอกไซด์นะ2ตรงเนี้ยมันจะเกิดการกระจายนะน้องนะ จะเกิดการกระจายเข้าไปนะ ก็คือ2กระจายไปหาลิเธียม กระจายไปหาออกซิเจน แล้วก็กระจายไปหาไฮโดรเจนนั่นเองนะครับ พอมันกระจายแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่มาเช็คไฮโดรเจนต่อเนอะ ข้างหน้าไฮโดรเจนที่ถูกกระจายเข้าไปก็มี2 ข้างหลังก็มี2เรียบร้อยละนะครับ อันนี้เป็นสถานะ liquid ไว้นะ โอเคครับ ข้างหน้าตัวไฮโดรเจนก็มี2 ข้างหลังก็มี2เรียบร้อยนะครับ ต่อมาคาร์บอนนะครับ ข้างหน้ามี1 เห็นปะข้างหลังก็มี1ด้วยนั่นเองนะครับ ครบ ต่อมาเรามาเช็คตัวที่ peak ของเรากันดีกว่า ก็คือออกซิเจนเนอะว่าออกซิเจนเนี่ยมีครบหรือเปล่านะ CO2 มี2ตัวนะ ลิเธียมไฮดรอกไซด์มี2ตัวเนอะเพราะมันกระจายเข้าไปนะครับลิเธียมคาร์บอเนตมี3ตัวนะน้อง แล้วก็น้ำนะครับมี1ตัวนั่นเองนะ ข้างหน้ามี4 ข้างหลังมี4 สมการนี้ balance เรียบร้อย คาร์บอนเท่า ออกซิเจนเท่า ลิเธียมเท่า ไฮโดรเจนเท่า อะตอมทุกตัวเท่าเรียบร้อย อันนี้เราเรียกว่าการ balance equation นะครับ หรือการดุลสมการเคมีนั่นเอง โอเคปะอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้ว เรามาดูข้อ2กันดีกว่านะครับ ข้อ2โจทย์อาจจะดูยากใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะให้เทคนิคนะครับ แบบทำแค่บรรทัดเดียวเราจบเลย โอเคปะนะ เรามาดูกันนะครับ เขาบอกว่านักบินอวกาศเนี่ยหายใจเอา CO2 ออกมา 880 กรัมเนอะ จงคำนวณหาปริมาตรของน้ำนะครับนะปริมาตรของน้ำพี่บอกว่านะ พี่จะหาเป็นน้ำมีหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะน้อง น้ำมีหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะครับนะที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาในข้อ1นะครับในสภาวะที่มีลิเธียมไฮดรอกไซด์มากเกินพอนะคำว่ามากเกินพอแปลว่าอะไรนะครับแปลว่า ถ้าพี่บอกง่ายๆคือเหมือนมันเป็นสิ่งที่แบบล้นอยู่แล้วอะนะครับตัวอย่างเช่นพี่บอกพี่เอากระดาษไปเผานะเวลากระดาษจะเผาได้เนี่ยต้องมีออกซิเจนถูกป่ะนะครับน้องว่าอะไรเป็นตัวที่ควบคุมปฏิกิริยาของเราครับแน่นอนเลยว่าคือกระดาษนะไม่ใช่ออกซิเจนนะครับไม่ว่าพี่เผากระดาษยังไงตัวออกซิเจนอ่ะก็มีมากเกินพออยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวที่ควบคุมปริมาณของเราก็คือกระดาษแต่ข้อนี้คือ คาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับลิเธียมไฮดรอกไซด์เป็นเหมือนออกซิเจนอะที่มันมากเกินพอเราเลยไม่คำนวณมันหรือว่าเรามองว่ามันยังไงมันก็เยอะอยู่แล้วอะเราเลยไม่ได้แบบควบคุมมันเนอะไม่ใช่ตัวควบคุมปริมาณนะครับแล้วก็ผลได้ร้อยละคือ90อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่ขอพูดตอนจบละกันว่ามันคืออะไรนะเดี๋ยวขอติดไว้ก่อนนะครับขั้นแรกเลยนะพี่อยากหาน้ำอ่ะที่มีหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะน้อง พี่จะตั้งแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะสอนเรื่องของ factor เปลี่ยนหน่วยครับน้องนะ พี่กวาดสายตาดูอ่ะพี่จะเจอว่าเฮ้ย พี่เจอแค่เนี้ยนะ เนี่ยมีแค่มิลลิลิตรมีแค่เนี้ยหรือถ้าพี่บอกง่ายๆก็คือไอความหนาแน่นอันเนี้ยนะก็คือ1กรัมต่อ1มิลลิลิตรอะน้องเพราะฉะนั้นพี่ต้องการมิลลิลิตรน้ำใช่ปะพี่ก็เขียนเลย1มิลลิลิตรน้ำส่วนด้วย1กรัมน้ำ ทันทีอะ1มิลลิลิตรน้ำก็คือ1กรัมน้ำน้อง ง่ายปะนะแล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยพี่โอ๊ต ผมอ่ะไม่ได้ต้องการกรัมน้ำนะครับนะ สิ่งที่พี่จะทำต่อคืออะไรรู้ปะนะพี่จะรู้คุณสมบัติของสิ่งที่เรียกว่าโมลครับน้องนะ1โมลนะจะมีน้ำหนักเท่ากับมวลโมเลกุลของสารนะเดี๋ยวเราไปดูกันในคอร์สนะครับมวลโมเลกุลน้ำนะจะมีค่าเท่ากับ1โมลนะก็คือ1โมลเนี่ยตรงเนี้ย1โมลตรงนี้นะจะมีหน่วยออกมาเป็นกรัมน้ำนะวิธีการที่เราจะหามวลโมเลกุลของน้ำให้เราเปิดตารางธาตุนะครับหรือในห้องสอบเนี่ยเขาจะให้มาเขาจะให้มวลโมเลกุลของไฮโดรเจนมาให้มวลโมเลกุลของออกซิเจนมานะครับอ่ะแต่ถ้าเรายังไม่รู้ให้เราเปิดตารางธาตุดูนะวิธีการดูง่ายๆครับตัวอย่างเช่นพี่บอกพี่ต้องการน้ำใช่ไหมก็คือ H2O เมื่อกี้นะพี่เอา O ก่อนละกันนะครับ O วิธีการดูให้เราดูเลขนี้นะ16 ตรงเนี้ยเราจะเรียกมันว่าเลขมวลหรือมวลอะตอมสัมพัทธ์นั่นเองนะครับ นะแสดงว่ามวลอะตอมนะครับหรือมวลโมเลกุลของมันเนี่ยคือ16น้อง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอกว่า O เนี่ยตัวละ16 มีตัวเดียวพี่ก็คูณ1ไว้น้ำตัวละเท่าไหร่ปุ๊บย้ายมานี่ไม่ใช่น้ำพูดผิดไฮโดรเจนตัวละ1นะเนาะพี่เอา1เลย 1.008 มันย่อยไปพี่เอา1เลยนะครับแสดงว่าไม่มีกี่ตัวมันมี2ตัวพี่ก็เอา1มาคูณ2แล้วเอามาบวกกันอันเนี้ยจะเรียกว่ามวลโมเลกุลซึ่งมวลโมเลกุลจะมีค่าเท่ากับ1โมลพอดีนะครับเมื่อกี้พี่บอกว่า นะครับมันคือ18กรัมน้ำใช่ไหมนะครับพี่ก็ใส่ไปมันคือ18กรัมของน้ำนั่นเองเห็นไหมโมลอันนี้ก็เป็นโมลของใครก็เป็นโมลของน้ำพี่ก็ใส่ไว้นะครับน้องเคไปต่อครับเราต้องการหาจากใครน้องเราต้องการหาจาก CO2 พี่เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่จะใช้ความสัมพันธ์ของโมล CO2 แล้วก็โมลน้ำนะครับพี่บอกพี่มีโมลน้ำอยู่นี่นะ อ่ะทำไม ทำไมพี่ถึงเอาโมลน้ำไปไว้ข้างบน เพราะพี่ต้องการให้โมลน้ำตัดกับโมลน้ำไปนะเหมือนกำน้ำตรงเนี้ยเดี๋ยวกำน้ำกับกำน้ำจะตัดกันไปพอพี่ต้องการเหลือแค่หน่วยเนี้ยเท่านั้นนะมิลลิลิตรน้ำเท่านั้นเพราะโจทย์ต้องการหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะครับนะเพราะฉะนั้นโมลน้ำจะต้องตัดกับใครครับเราเตรียมใครมาเราเตรียม CO2 มาเราเลยจะใช้โมล CO2 เนี่ยมาเป็นตัวเทียบนะน้องนะแล้วพี่โอจะรู้ได้ไงว่าโมลน้ำกับโมล CO2 เนี่ยมีสัดส่วนเป็นเท่าไหร่นะครับสัดส่วนของโมลน้ำกับโมล CO2 คือ1ต่อ1เอามาจากไหนเอามาจากสมการครับน้องนะเอามาจากเลขดุล CO2 ดุล1น้ำก็ดุล1แสดงว่า1โมล CO2 จะทำให้เกิด1โมลน้ำนั่นเองนะครับพี่ก็ใส่เป็น1 1ได้เลยถูกปะ ง่ายไหมต่อมาพี่บอกพี่ไม่ต้องการโมล CO2 นะพี่ก็ต้องหาอะไรมาจัดการมันทิ้งนะครับวิธีก็คือพี่คูณโมล CO2 ขึ้นข้างบนนะพี่ต้องการคูณโมล CO2 นะครับข้อนี้เหมือนเดิมใช้กรัม CO2 มาช่วยนะครับก็คือ คุณสมบัติของมันก็คือ1โมลก็มีนะครับ44กรัม CO2 44 กรัมมาจากไหนนะเปิดตารางธาตุจะเจอว่าคาร์บอนอ่ะตัวละ12นะมี1ตัวพี่ก็คูณ1ออกซิเจนมีมวลอะตอมคือ16มี2ตัวพี่ก็คูณ2เอามาบวกกันจะได้ออกมาเป็น44กรัมนั่นเองเห็นปะง่ายไหมง่ายมากนะครับเห็นไหมโมล CO2 หายไปละปึ๊บปึ๊บและสุดท้ายพี่ก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า ตอนนี้พี่จะได้สิ่งสุดท้ายก็คือกรัม CO2 นะครับซึ่งพี่ก็ไม่ต้องการเหมือนกันนะครับพี่ก็คูณ880กรัม CO2 ในสิ่งที่โจทย์ให้มา ง่ายไหมกรัม CO2 ก็ตัดกรัม CO2 ไปนะครับเพราะฉะนั้นถูกตัดทิ้งทั้งหมดเลยนะเราก็จะคิดเลขได้ว่านะครับ44ตัด88เอ้ย880ได้20นะโอเคครับนะแล้วก็เอามาคูณกันทั้งหมดอันนี้พี่ขออนุญาตขยับนะอย่าไว้มาไว้นี่แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือ18คูณ20นะน้อง นะ มิลลิลิตรนะออกมาก็คือ360มิลลิลิตรนั่นเองง่ายปะนะแต่โจทย์ยังไม่จบนะโจทย์บอกว่าผลได้ร้อยละอ่ะมันคือ90นะผลได้ร้อยละของปฏิกิริยา ละก็คือ90นะครับแปลว่าอะไรน้องแปลว่า สมมติเล่นๆนะพี่บอกว่าพี่ต้องน้ำอ่ะจากปฏิกิริยาเนี่ยพี่ควรได้ออกมา100กรัม แต่มันไปเกิดอะไรก็ไม่รู้น้องเต็มไปหมดเลยครับน้ำพี่หายน้ำพี่น่ะเหลือแค่90น้องอันเนี้ยคือคำว่าผลได้ร้อยละก็คือมันหายไปไหนจากไหนก็ไม่รู้น้องอาจจะหายไปจากความร้อนปฏิกิริยาอาจจะเกิดไม่สมบูรณ์หรือสารตั้งต้นอาจจะหมดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับน้องน้ำมันเลยเหลือแค่90กรัมอันเนี้ยคือที่เกิดจริงน้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่บอกง่ายๆก็คือ360เนี่ยมันเยอะเกินนะครับมันเกิดจริงไม่ได้แบบนี้หรอกเพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้ว่าเกิดจริงนะครับนะพี่ขอเขียนเป็นน้ำเกิดจริงแล้วกันนะน้ำเกิดจริงเพียงแค่เท่าไหร่ครับ 360 คูณ 90 ส่วน100นั่นเองโอเคไหมนะอ่ะ90 ส่วน 100 นะครับ เรามาคิดเลขกันดีกว่านะครับ 96 54 นะครับ ทด 5 93 27 เนอะทด 5 ไปก็เป็น 32 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยน้ำเกิดจริงๆเนี่ยนะแค่ 324 กรัมครับน้อง ไม่ใช่ เอ้ย ขอโทษครับ ข้อนี้มันออกมาเป็นมิลลิลิตรละนะครับ เป็น 324 มิลลิลิตรนั่นเองนะครับ แสดงว่ามันเกิดจริง 360 มิลลิลิตรไม่ได้ มันจะเกิดได้แค่ 324 มิลลิลิตรนั่นเอง ข้อนี้เป็นคำตอบสุดท้ายครับน้อง เห็นไหมปริมาณสารสัมพันธ์ไม่ยากน้อง ขอแค่เราแบบเข้าใจสำหรับใครที่ฟังแล้วยังงงอยู่ มาหาคอร์สพี่ครับ Top Tier ของพี่จะช่วยให้เคมีมอต้น เคมีแข่งขัน เคมีสอบเข้าเตรียม เคมีสอบเข้ามหิดล เคมีสอบเข้าม.4 โรงเรียนดังๆ หรือจะปูพื้นฐานไปถึง IJSO นะครับ ไปถึงสอวน ไปถึงทีเด็ดไปถึงการแข่งขันทุกการแข่งขันที่มีอยู่นะครับ พี่เชื่อว่าคอร์สพี่เนี่ยตอบโจทย์พวกเราแน่นอนครับน้อง ไว้เจอกันในคอร์ส Top Tier นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ บ๊ายบาย see you ครับ